เด็กฝึกไทยที่ Lisa Blackpink พูดถึง Baby Monster เปิดตัวแพร Pharita ประเดิมความปังไทยกุกลายแห่ง YG ค่ายที่มีศิลปินผู้ทรงอิทธิพลอย่าง Lisa Blackpink เตรียมสร้างศิลปิน K-POP วง Baby Monster ที่เป็นสาวไทยถึง 2 คน โดยก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวชิกิต้าน้องเล็กไปแล้ว รอบนี้ถึงคราวของพี่สาวแพร Pharita ดีกรีนางแบบ เรียกว่าเป็นสิ่งที่หลายคนต่างเฝ้าติดตามและจับตามอง เมื่อค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลี YG Entertainment ที่มีศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลก Blackpink และบอยแบนด์เจนใหม่ Treasure เป็นศิลปินในสังกัด ได้ประกาศก่อนสิ้นปี 2022 ว่าเตรียมเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของค่าย ภายใต้ชื่อ Baby Monster ที่มีสาวๆในวงทั้งหมด 7 คน และที่สำคัญคือมีสาวไทยอยู่ในวงถึง 2 คนด้วยกัน และเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ทางค่าย YG Entertainment ก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง ซึ่งก็เป็นคลิปที่เด็กฝึกที่เตรียมเดบิวต์ได้ร้องเพลงโชว์พลังเสียง ภายใต้ชื่อคลิปว่า Baby Monster วงเล็บ #3 Chiquita Live Performance พร้อมระบุว่าเด็กสาวคนดังกล่าวชื่อว่าชิกิต้า ชื่อจริง ริรชา พรเดชาพิพัฒน์หรือว่าแคนนี่ อายุเพียง 13 ปี เกิดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2009 สัญชาติไทย จนทำให้หลายๆ คนต่างถกกันเรื่องอายุไปแล้ว แต่พอเห็นความสามารถก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปฏิเสธได้ยาก และล่าสุด YG Entertainment ก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอเปิดตัวศิลปินคนที่ 6 ของวง ภายใต้ชื่อว่า Baby Monster วงเล็บ #6 Pharita Live Performance ซึ่งในคลิปปรากฏให้เห็นความสามารถทางด้านเสียงร้องที่แสนจะทรงพลัง และดึงดูดสายตาคนดู โดยเธอคนนี้มีชื่อว่า Pharita ชัยคง ชื่อเล่นลูกแพร หรือภาริธา อายุ 17 ปี อีกหนึ่งสาวไทยที่หลายคนต่างรอคอย โดยลูกแพรได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกที่ค่ายเมื่อปี 2020 ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นเด็กฝึก เคยชนะเลิศในการประกวด Street Dance Junior จาก IDO World Dance Cup ที่เกาหลี และยังเคยเป็นนางแบบที่มีรางวัลการันตีด้วยคือ รางวัล Grand Prize บนเวทีแฟชั่นโชว์ระดับอินเตอร์ในปี 2019 อีกด้วย ทั้งนี้แล้วเธอคนนี้ยังเป็นเด็กฝึกที่ลิซ่าเคยดูแล และมีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษ รวมถึงภาษาจีน และที่กลายเป็นไวรัลยิ่งกว่าคือ ภาพที่ลิซ่าพาเด็กไทยทั้งสองคนไปกินอาหารที่ร้านเล้งแซบร้านอาหารไทยในประเทศเกาหลี
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ